ตามหาไส้ครับน้องอ้อยสกัด
สาวไส้สาวไส้
น้องอ้อยสาวไส้ได้ทัน ป้าโทรมาดูครับนี่ครับไส้ยัดไข่มันยังดูไส้ครับพี่น้องเอ้ยมันหอมอย่างเงี้ย ควรครับ สุดยอดนี่แหละเดี๋ยวเราไปย่างเดี๋ยว
นี่ครับปิ้งได้ประมาณ5 นาทีนะลองกลับดู เป็นไงสีสันน้องอ้อยดู โอ้หอมไป3บ้านของจริงนะเนี่ย
สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ไข่นะแต่ว่าเมนูเด็ดวันนี้มาเจไข่วันนี้มากินข้าวนอกบ้านครับมาไงปลาดุก วันนี้มีเมนูเด็ดครับนี่ ไส้วัวกิโลกว่า ไส้วัวสดๆนะเป็นไส้วัวอ่อนครับแล้วก็มีขี้เพี้ยแล้วก็มีไข่มีต้นหอมจะเป็นเมนูอย่างต้องรอติดตามอยากจะกิน ไข่ไส้ย่างแต่มันมีย่างนี่เยอะเดี๋ยวจะขึ้นดูเดี๋ยวไปหาน้องอ้อยก่อนมานี่มากินข้าวนอกบ้านเดี๋ยว เอากระติกก่อนขาดไปได้กระติกนี่นะ <laughs> ไป สวัสดีค่ะน้องอ้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาทับก่อนทับก่อนทับอันเทศดีกว่า
เอามีของมาฝากมีของฝากมีของฝาก
ทับอันเทศดีกว่า
มีของฝากตามมาดูด้วยกันอ่ะมาตามมา เปิดเนอะมันจะสดนะ
อันนี้กว่าลืมเลยเขียนชื่อไว้ตัว
โอ้มานั่นไปบ้านอุ้ย
อ๋อ
กันเลย กลัวไม่บ้านมันเอาไปส่งเฮือม
ค่ะ
นี่โอเคครับเดี๋ยวเราดูว่าเขาจะทำเมนูไหนกันรับรองน้องอ้อยไม่เคยชิมแน่นอนสูตรนี้วันนี้เราได้ ไส้วัวมา1 กิโลนะโหมันเยอะนะ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู
แต่ว่ากำลังบนว่าใครอยากกินไส้ก็ซื้อมาเอง
นี่ <laughs> ก็ซื้อไหม นี่ไส้วัวอ่อนพ่อมันนี่
อืม
จากร้านอลิสแม่มันเหมือนเดิมพอดีเอาดีไปส่งแก
อ๋อ
ผมจะรังสรรค์เมนู ไข่ยัดไส้ส่วนหนึ่งเราจะย่างเฉยๆแต่ส่วนหนึ่งเราจะเอาไข่เนี่ยปรุงไข่หน่อยแล้วเอายัดไปในไส้
อืม
แล้วไปนึ่งจนมันสุกมีซึ้งไหม
อ๋อมีเจ้ามี
แล้วซื้อพอนึ่งมันสุกแล้วก็ตัดเหมือนกับไส้อั่วตัดแล้วก็เสียบไม้
อ๋อ
ย่างไฟอ่อนๆ กินกับน้ำมะตูมตอนเย็นๆป้าดโธ
บรรยากาศกำลังได้
นี่วันนี้ไข่10 ฟอง วันนี้นะ ไข่10 ฟองแล้วก็ ไส้วัว1 กิโลต้นหอมนิดหน่อยเครื่องปรุงก็มี พริกไทยป่นรสดีผงนัวซีอิ๊วขาวนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
นี่ตัวการลุงเด่นนี่
ไม่ใส่นะเราไปทำเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะลืมบอกไปมีพริกหรือเปล่า
อ๋อ มีค่ะมี
ครับมีจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกต่างหากนะวันนี้เราก็จะ
อยู่อ่ะ เอาหมดเลยเหรอไข่
ไข่หมดเลยไข่10 ฟองครับวันนี้ น้องอ้อยอาจจะ
น้องไอ้ชอบไข่สองฟองพอไหมพอ
ฮะ ไม่พอเอา10 ฟอง คือเราจะทำให้มันอลังการครับ
หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยวเรารอดูไข่2 ฟองนั่นไข่อะไรเนี่ย
ไข่ไก่นี่แหละ
อันนี้เหยือกน้ำแข็งเราใช่ไหมครับนี่
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวทำหอยทอดมาก่อน
นี่ครับ อ๋อเหยื่อหอยทอดครับ ใช้ไข่ไก่10 ฟองแล้วก็ตีให้ละเอียดเติมผงนัวเติมนี่ไปนิดหน่อยแล้วก็กลับคืนไปในไส้ให้มันตึงๆแล้วเอาไปนึ่งครับ นึ่งเสร็จแล้วก็เอาสุกเอามาหั่นแล้วมาย่าง
ลุงเด่นปรุงไหมหรือว่าไง
เอาปรุงหน่อย แบบใส่พริกไทยเยอะๆนั่นแหละครับนี่
บอกพอเด้อ
พอแล้วครับพอแล้ว นี่นะ โอ้นี่เครื่องตีไข่พอดีเลย นี่นะช่วยกันตีครับ เติมผงนัวเติม ผงปรุงรสนะครับรสดีหน่อยหนึ่งแล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง ใส่นิดหน่อยพอนี่ครับ ตีให้มันเข้ากัน เติมผงนัวตามใจชอบ มักหลายใส่หลายน้องอ้อยในใจดีครับแถมตลอด
ใจหลาย ใจดีแถมตลอด
<laughs> คนใจดีเนาะ
ใจมันว่าแซ่บ คนใจดีจิตใจงามค่ะ <laughs> งามคักงามแน่ติเอาบ่บ่
<laughs> พอละถ้าใส่ตั้ง เดี๋ยวความขมความหวานจากในไส้มันจะแตกเข้ามาในตัวของไข่ครับ เพื่อนๆจะได้กินอร่อยแน่นอนเดี๋ยวต้องหาอะไรมารัดเนาะ
ค่ะ
หายางรัดหรือว่ามีตอกก็
ตอกเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อน่าจะมีอยู่
จ้ะ
นะตอก
มาแล้วครับนี่เราจะใช้ตอกนะครับ ในการเห็นตรงนี้ไหมกล้องนะเห็นตรงนี้ เราจะใช้ตอกมัดปลายมัน แล้วก็ คนเหนือห้องซีรี
ชิลี่บอกกระบ้าย <laughs> กล้วย
คน อีสานเอิ้นหยัง กล้วย
กล้วย ว่าอันยังชิลี่ชิลี่ทำหาชิลี่
ซีรี
ชิลี่
สูตรปอมอยแบบซีรี
อ๋อ
คนเท่าคนเหนือเป็นห้องซีรีแล้วก็เราก็จะเติมไข่10 ฟอง อู้
ตรงนี้ได้ไหมโอ
เนี่ย
้
ให้มันลงไปในไส้บัวนี่ครับ ปรุงรสตามชอบนะ
มัด ใส่ง่ายเนาะ
ใส่เข้าไปง่ายๆเลย
โอ้ยไส้รั่วไส้รั่วโอ้ยไส้รั่ว <laughs> ไส้รั่วไส้รั่ว
โอ้ไส้แตกมัดไส้แตกมัดไว้ มัดอีกรอบนึง นี่แหละนี่ตามหาไส้ครับน้องอ้อยสกัด
สาวไส้สาวไส้
น้องอ้อยสาวไส้ได้ทัน
สาวไส้เลย
<laughs> อ้อยสาวไส้ได้ทัน
อืม
มัดเลยเนาะไหนเบิ่งดู น้องอ้อยก็ไล่ไส้มันไปเด้อบัดทีนี้ เราไม่ต้องใส่จนตึงมากนะครับเวลาไปนึ่งเนี่ยมันจะขยายตัว
นี่เอามาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ โอ้ไม่พอมันไข่10 ฟองไม่พอหรอได้เส้นเดียวเหรอเนี่ย เมนูอะไรเลยเปลืองซื้อไส้ก็แพงนะมาซื้อไข่อีก นี่เนี่ย
ใส่ให้รวมๆมั้งไม่ต้องรวมๆอ๋อใช่รวมๆโอเคแค่นั้นก็ได้มั้งเราไปม้วนในนั้น
เราไม่ต้องอย่าเอาไม่ต้องเอาตึงเกินให้มันหลวมๆหน่อยเพราะว่า นี่ครับนี่ ที่เหลือนี่เราก็ย่างกันเฉยๆแหละ
อืม ค่ะ
นี่เราจะ
ลองจากสองเส้นเนาะ
นี่เดี๋ยวเอาเส้นนี้คืนมาได้ไหม เดี๋ยวนี้เส้นตัดเดี๋ยวเราจะมัดนี่อีกเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวตัดก่อน
นะครับ นึ่งเสร็จนึ่งจนมันสุกมันจะเซ็ตตัวกันครับแล้วก็เรา ตัดเป็นชิ้นๆแล้วเราก็เอาไม้มาเสียบแล้วก็ย่าง
เทคืนไหมไข่
ที่เหลือเราก็ย่างกินต่อ
เทคืนเนาะ
เทคืนมาเลย กำลังบอกว่าไม่ต้องเท
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ผมจะมัดต่อไง
อ๋อ
เดี๋ยวใส่อีกนิดนึงใส่นี่นะ ที่ นี่แหละครับน้องอ้อยมัดหัวมันนะ ในน้องอาโซไงเป็นยังไง นี่นะเบิ่งด้วยพี่น้อง
เอ้ย
นี่ครับไส้ยัดไข่
ยัง
สาวไส้ ยุงขึ้นหลายแท้
ยังหลายไก่น้ำไก่น้ำ
ยุงประกบแข่ง ตรงนี้ก็จะกรอกไอ้ตรงนี้ต่อ ครับเอาอันนี้อันไส้สั้นมินิมินิ ไม่ยาวเกิน มันลื่นไข่เลยนี่ โอ้เชียงรุ้งเริ่มหนาวแล้วเนอะพี่น้องเนอะเชียงราย อากาศดีแล้วครับ นี่ก็เติมไส้ลงไป จืดอันนี้เอาใหญ่ๆเลยเนาะนี่เนาะ
เสบ นี่
เอาใหญ่ๆเลยเอา
หวังว่าเอาคงไม่แตกนะไส้นะ
อุ้ยมันหัววะน้อยมันหัว
โต บ่ละมั้งหัวก้นบ่
มาจากไหนเนี่ย
มันนี่มัน
นี่เดี๋ยวนี่อ่ะ อันนี้ก็เยอะเกินไปเอาขึ้นหน่อยนะ
เอาขึ้นเอาขึ้น
คืนสู่สังคม โอเค ป้าโทรมาดูครับนี่ครับไส้ยัดไข่มันยังดูอ่อนแอดูปกเปียกนะครับมันยังไม่ได้ที่มันยังไม่ได้เซ็ตตัวครับเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งน้องอ้อยก็เตรียมเตามานึ่งแล้วครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเยอะเลยนะเนี่ยวันนี้เป็นไส้งัวน้อยครับอร่อย นะครับเขาก็เอาหมักกับ เกลือป่นนะครับหมักกับเกลือป่นกับ พริกไทยพอครับหมักแต่เกลือครับนี่จะกลับกินกับน้ำจิ้มแจ่วก็ได้อร่อยมากหรือว่าจะกินกับข้าวสวยข้าวเหนียวฮ้อนๆกับลำครับนี่ครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดปั๊บเขาก็จะเอาตรงนี้ไปนึ่งเลยครับนี่ โอ้โห ได้แล้วหม้อเราก็ร้อนเต็มที่นะครับ สูตรนี้เด็ดแน่นอนนะครับเอาไส้ที่เราเตรียมไว้นี่ ยาวๆเนี่ยลงไป นึ่งให้มันสุกก่อนโอ้ไส้ยาว นี่โอ้ยมันหลายเส้นยังเลยนี่ครับนึ่ง ให้มันสุกเวลาลักษณะนี้อย่าเอา ไส้นี่อย่าไปเอาไข่ใส่เต็มเกินนะครับเดี๋ยวมันจะแตก เพราะว่าเวลามันโดนความไอความร้อนเข้าไปเนี่ย มันก็จะเกิดการพองตัว นี่มาดูใกล้ๆในหม้อนี่ครับนี่ เห็นไหม นี่ครับ ไส้เราเนี่ย เห็นไหม โอ้นี่อันใหญ่เลยเห็นไหมโอ้ยังกับทำไส้อั่วเนี่ย นี่ดูน่ากินขนาดไหน โอ้ดู แล้วก็ปิดฝาไว้รอสักครึ่งชั่วโมงคือไส้หอมมันสุก สุกยังกินไม่ได้อีกนะก็อาจจะกินได้แต่ไม่มีความหอมเท่าไหร่เสียบย่างไฟต่อ สุดยอดแน่นอนปิดฝาเลยครับ โอ้ใส่หัวน้อยเนาะนี่ ย่างเกลือนะครับ นี่กินกับข้าวเหนียวนะ มีพริกป่นมีแจ่วให้หน่อยนี่ครับ น้องอ้อยบอกน้องพ่อน้องอ้อยมีฐานเยอะนะช่วงนี้ เมื่อไหร่น้องอ้อยจะเปิดร้านอาหารไม่รู้ใคร
ใจเย็นๆนะจ๊ะผู้ใดหาน้องอ้อย
เขาว่าเคียงดอยแต่วันตอนนี้จะกลายเป็นเคียงหนอง ริมหนอง โอ้โหนี่
โอ้ยใส่กำลังหดปาด
อันนี้ไส้นี่หวานมากนะเพราะมันเป็นไส้วัวไม่แก่มาก แล้วก็แต่ต้องมันปิ้นมันกลับมันหน่อย เดี๋ยวอร่อยแน่นอน นี่เห็นไหมโอ้โหมันเจอความร้อนแล้วมันอย่างงี้มันดู ไส้มันสะดุ้งครับดู โอ้โหไส้ครับพี่น้องเอ้ยทำไมมันหอมอย่างเงี้ย ดูครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวใหม่ๆนะครับนึ่งใหม่ๆฮ้อนๆนะครับดู นี่แต่ว่าต้องมันคนมันปิ้นมันเนี่ยเพราะว่ามันมีไขมันในไส้ครับ นี่โอ้โห นี่ครับป้าต้องส่งกลิ่นหอมไป3บ้านแล้วครับดู สาวกไส้ครับ
ปาดโธ่
ว้าว
ไส้แตก
ใส่แตกใส่แตก
ไส้ไข่เนียนดู สุกแล้วน้อยน่ะ
แก๊สก็ปิดแก๊ส
ได้แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวไปย่างใหญ่ๆอย่างนี้เลยโอ้โห
ย่างแล้ว
ดู
ดูอันนี้
ขวดนะครับ สุดยอดนี่แหละเดี๋ยวเราไปย่างเดี๋ยวกล้องตามมานี่หน่อยหนึ่งมาดูนี่ วันนี้นี่เปิดร้านอาหารได้เลยอ้อยบอกว่าเปิดก็เปิดเลยนะเนี่ย
เปิดเลยเปิดเลย
นี่ดูไส้นี่ครับ ย่างใหม่ๆฮ้อนๆครับเดี๋ยวเราเอาตัวนั้นมาย่างทีนะแต่ตัวนี้คืออย่างนี้เลย ไม่ได้มันยั่วยวนใจเหลือเกินครับ นี่เหนียวไม่เหนียวไส้งัวสาว <laughs> ปาดดู
ใส่งัวสาวแล้ว
งัวสาวผู้ชายกินกับไส้งัวสาวแล้วเนาะ
น้องอ้อยกับไส้งัวเบาเลย
ไม่เหนียว หอม
มันยังก็กินแต่แซ่บแต่ซิมน้ำไหม
อร่อยมาชิมดูมาชิมดู ดู
ซิมซิมซิม
เอามาอย่างนี้หน่อยเหนียวนั้นเหนียวอันนี้ย่างเก่า
มีด
แซ่บเลย
จากไปกินไปจะแซ่บให้
ยาวไป
ยาวไปปะ
มันน้อยมันชอบสั้นเอาแนวยาวเนี่ย
ฮอนมัน
อ่อนเลย
เดี๋ยวเป่ากัน
อร่อย
ฮอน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 
เคี้ยวเป็นนานๆอย่าเพิ่งลืมนะ เค็มเกลือหน่อยๆหอมไส้
มัน มัน
มัน แล้วไส้เนี่ยเขาก็จะมีอะไรเนี่ย เยื่อที่อยู่ข้างในของเขาเนี่ยมันจะไปผสมกับไข่เมื่อกี้นี่มันจะอร่อยมาก
มัน
โอ้อันนี้ไม่ต้องเสียเวลาซื้อไข่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
หอม ลงทุนซื้อไข่ไปเท่าไหร่ลุงเด่น
ซื้อ อร่อยกว่า
ก็อย่าง น้ำจิ้มเราก็พร้อมแล้ว
น้อยทำน้ำจิ้มสองแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแจ่ว
แจ่วขม
เอามาเสิร์ฟเลยไหมน้อยนะเสิร์ฟเลยไหม
เลยทำเลยเดี๋ยวจาน
ขอจานมาหน่อยนะครับลุง ดู เอาแค่นั้นไปก่อน เดี๋ยวนี้เราย่างไปเรื่อยๆ
เอาแห้งๆหน่อย
ครับแห้งๆหน่อย ยิ่งอร่อย มาถั่วน้ำจิ้มมีสองแบบครับจิ้มแจ่วขมนะที่เพี้ยเมื่อกี้แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะมาดูไส้เรา โอ้โห นี่ครับ เน้นไข่เน้นๆไม่ใช่ว่าไข่ไม่อร่อยนะเราก็ปรุงไข่มานิดหน่อยหนึ่งนะครับ เวลาจะกินก็นี่เลย หั่นอย่างนี้เดี๋ยวให้น้องอ้อยช่วยเสียบเราไปย่างอีกทีหนึ่งจริงๆไม่ย่างก็กินได้เลยนะ นี่ดู นะครับหั่นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
อืม
นี่ครับ แล้วหั่นอย่างนี้นะ เห็นไหมอันนี้สามารถทานได้เลยเดี๋ยวลองชิมดูก่อน ชิมดูคำหนึ่งก่อน
แซ่บเนาะ
อร่อยจริง
ชิมชิมชิม
ลองชิมดู
แล้ว เราหิวไหมนี่ลุงเด่น
ลองชิมดู ไม่ต้องย่างก็อร่อยนะครับ
นะ
ลองชิมดู อร่อยจริง
อืมแบบ
เป็นไง
เหมือนไข่ตุ๋นข้างในแล้วก็มันไส้
ไส้มันมันมากอันเดียวน้อย
อืม หอมหอม
ผมจะให้น้องอ้อยเสียบให้หน่อยทีนี้ น้องอ้อยก็เสียบเหมือนกับย่างขายนี่ทำแบบ มันก็จะเพิ่มความหอมอีกหรือว่าจะกินแบบนี้เลยก็ได้นะครับนี่กูไข่ที่มันทะลักออกมาเนี่ยกินได้เลยเนี่ย แบบว่า ผมใจอยากกันได้เนี่ย
ไม้เท่าไหร่ลุงเด่นนี่
ไม่รู้เท่าไหร่ดี
<laughs>
ต้องแพงอยู่นะ
อืม
แพงกับไข่นี่แหละ
อืมเดี๋ยวรอดู
ไส้ก็แพง นี่ หั่นนี้แล้วก็นี่เอาไปย่างจนเหลือง ถ้าอันนี้ไม่ต้องย่างก็กินได้เลย ที่ประเทศลาวสปป.ลาวเนี่ยไปเที่ยวสปป.ลาว เกือบจะมีเกือบทุกแขวงนะครับเขาจะเอาไส้อะไรไม่รู้ไปใส่ให้มันดำๆแล้วไปนึ่ง อย่างนี้แหละนึ่งใส่เลือด
อืม
พอไปนึ่งใส่เลือดแล้วคนก็นิยมกินกันนะ
น้องอ้อยมักอันนี้นี่
นี่ไงนะ มักใส่ไงได้หน่อย
<laughs> มักใส่ไง
ใส่น้อยบะลำอ้อยเนาะ ดูพี่น้องเอ้ย อันนี้ไส้ตัวนี้ผมใส่ต้นหอมมาหน่อย ใส่ต้นหอมผักชีกล้องอาจจะโฟกัสหน้าไม่ได้หรอกเนี่ย นี่นะชิมได้เลย หอมอร่อย
แซ่บ
แต่บอกจริงว่าอร่อยครับ ใส่ต้นหอม
ไปลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อไม่เสียใจนะคะ
ทำง่ายๆเนาะอร่อยนะ อันนี้อันเมื่อกี้เห็นไหม อร่อยมากเลยว่ะ กินกับข้าวเหนียวตอนเช้าๆน่าจะ work แล้วเนี่ย ครับ หั่น นี่แล้วเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ไปย่างต่อ ย่างมันหอมๆนะครับมันจะออกเหลืองๆหอมๆเห็นไหมเนี่ย หรือไม่ย่างก็กินได้เลยนี่นะครับ
ไม่ย่างก็อร่อยอยู่แต่ย่างก็น่าจะอร่อยอีกเนาะ
ไม่ย่างก็อร่อยนะ ครับเดี๋ยวลองกินแบบไม่ย่างอันนี้ใหญ่เลย ไม่ต้องย่างอร่อยแล้วจบแล้วจบกินต่อเลย
วางยาวางยา
นี่แหละครับที่สุดของที่สุดนอกจากจะเอาไปนึ่งให้ไข่มันเซ็ตตัวอย่างนี้แล้วนะย่างไฟอีกรอบนึง นี่ครับ ผมว่าพรุ่งนี้มีคนทำตามแน่นอนนะเนี่ยเดี๋ยวปีใหม่ผมทำเมนูนี้แน่นอน เขาดาวเนาะ น้องไอ้เนาะเขาดาวนี่
เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บ
ครับ เขาดาวนี่ทำเมนูเนี่ยกินตอนเขาดาวเนี่ยนี่ครับย่างต่อเลย เห็นไหมไส้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับดูโอ้ยสูไส้
อืม
ดูไส้ย่าง แห้งๆมีความขมหน่อยๆเพราะมันเป็นไส้เพี้ยไส้เก้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมีจิ้มแจ่วเผ็ดๆส้มๆเปรี้ยวๆหน่อยนะหรือคนชอบขมก็ขมๆเลย รับรองข้าวหมดเป็นกระติกครับไปนั่งกินกันเลยดีกว่า อดใจไม่ไหวอะรอที่มันสุกๆไม่ไหวแล้ว ลองชิมดูน้ำจิ้มน้อยๆปั่นเองเมื่อกี้เนี่ยตำเองเมื่อกี้นี่
ฟูดซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด มันเยอะไปหน่อยมันจะกินเลยเหรอเนาะ
อ่ะกินเลยกินเลย
ให้น้องอ้อยทำน้ำจิ้มมานี่จิ้มน้ำจิ้มขมครับ ก็ได้นี่น้ำจิ้มน้อยอร่อย
ตะเกียบไหม นี่เต้ว่าสิใส่มือว่าสิใส่มือเก่งใจโรงเรียน
เอาซ่อมเนี่ย ใช้มือจะจบคลิปอีกแล้ว
<laughs> ตอนจบคลิปใส่มือ อืม
นี่จิ้มกับ
แบบ
นี่ ผมนัวนั่นตะเกียบอ่ะ จะได้กินง่ายเนาะเอา เดี๋ยวรอใส่น้ำย่างแป๊บนึง
แซ่บแซ่บแซ่บ
มีโอกาสเรามาทำดูได้เลย
ติดใจอยู่ งานโรงเรียนกิน
เป็นเทศกาลเป็นปีใหม่ อะไรก็ได้มีพี่มีน้องหรืออยากกินเองก็ซื้อไส้มาแต่ว่าเน้นเป็นไส้วัวนะมันจะหอม
จ้ะ
แต่ถ้าคนไม่ทานเนื้อ คนมากินเนื้อ ไส้หมูได้ แต่ว่าต้องเป็นไส้หมูดิบนะ ไปตลาดต้องซื้อไส้หมูดิบมันครับไม่ใช่ไปซื้อไส้หมูที่มัน สุกมาเงี้ยก็ทำไม่ได้
อืม
แล้วเวลาไปซื้อไส้หมูต้องบอกไส้หวาน ไปซื้อไส้ที่ อย่าไปคิด อย่าใช้สายตาตัวเองมองว่าเนี่ยคือไส้หวานแต่น่ะมันจะขม ไส้หมูมันขมมันไม่อร่อยแต่ถ้าไส้วัวขมเนี่ยอร่อย นี่ก็มีความขมหน่อยๆ
หอมเนื้อเนาะ
น้ำจิ้มน้อยทำเป็น
หอมเนื้อหอมเนื้อ
อร่อยมาก ช่วงใช้น้ำปลาเนาะ
ค่ะ
แต่วันนี้ใส่เนื้ออร่อย ปลาโถนี่ครับปิ้งได้ประมาณ5 นาทีนะลองกลับดู เป็นไงสีสันน้องอ้อยดู
อืม
โอ้หอมไป3 บ้านของจริงนะเนี่ย
ไปสามบ้าน
ดู โอ้นี่ครับมันมีไส้หนึ่งผมเติมต้นหอมเข้าไปครับหอมเลย นี่นะคือ พูดตรงๆนะนี่ไม่ได้โกหกนะ มีสมมติว่ามีแค่นี้นะผมกินข้าวอิ่มเลยนะ <coughs> เอาข้าวเหนียวให้ผมครึ่งกิโลนี่นะแล้วผมก็กัดกินทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยคือตอนเช้าเนี่ยผมจบเลยนะครับเนี่ย ข้าวเช้าผมเนี่ย ดูสีสัน นี่ครับโอ้ ลองไปทำดูทำกินรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับอย่าไปเติมน้ำปลาหรือว่าเติมซอสอย่างอื่นเยอะเกินมันจะเค็มนะเอาแบบให้แบบออกกลางๆไว้ก่อนครับเวลาย่างมาเจอความร้อนมันจะพอดีครับ เนี่ยดูอันเนี้ยถ้ามีข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ อู้กัดทีละนิดทีละนิดนะครับน้ำมันกำลังแตกงี้นะโอ้โห ใจบดีใจบดี
หอมไข่หอมไข่
แล้ว ว้าวโถเป็นยังไงน้องอ้อย
ฮาดเถอะ
นี่ อันนี้
หอมหอม
เราไม่ได้แกล้งหรือไม่ได้เอฟเฟกต์ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยนะเป็นยังไงถ้าผมถามจริงๆแซ่บได้มัน
จ้ะ แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ
จากไส้มันจะเหนียวเหนียวมันก็ไม่เหนียวเนาะนี่ครับ
ปัด เอาไข่ไปย่างอีกหอมไข่เลยค่ะ
ที่ย่างนี่ออก
เหมือนไข่ปิ้ง
อย่างเหลืองๆนี่น้องอ้อยนี่ชิมหน่อยทีนี้
ลองชิมลองชิมลองชิม
ไข่มันก็หอมขึ้นแล้วก็ไส้มันก็ โดนกลิ่นของเตาถ่านเพิ่มความ
อืม
หอมครับ
หอมไม่ไหม้หอมไข่
แล้วกินกับต้นหอมเกยผักอะไรผักช่วงผักชีอะไรอย่างงี้นะ
จิ้มยังดีวะ จิ้มซีฟู้ดดีกว่า
จ้ะน้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้องอ้อยนี่
อืม
ครับ ถ้าใครอยากกินข้าวเหนียวข้าวหนุ่มข้าวเหนียวก็กินกับข้าวเหนียวนะ
หอมหอม อืม
ไม่เหนียวนะเหนียวไหม
อืมหอมหอม
ไม่เหนียวนะแล้วมาดูนี่น้ำจิ้มที่น้องอ้อยทำให้เราวันนี้ครับสุดนะน้องอ้อยทำน้ำจิ้มอร่อยมากครับวันนี้แล้วก็มี อันนี้เป็นแจ่วขมแจ่วขี้เพี้ย นี่เป็นแจ่วขี้เพี้ยแล้วอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ย่างแห้งๆไม่ได้ดำนะถ้ามันอาจจะเย็นหน่อยเดี๋ยวเราก็อุ่นไปเรื่อยๆกินกันไปเรื่อยครับเวลากินไส้ย่างกินเนื้อย่างเนี่ย
นำ ค่ะ
กินแบบนี้แหละมันจังสีแสบ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เนี่ย
ค่อยๆเคี้ยวแล้วมันจะมัน
มันเนาะ
มัน
แสบหลายแล้วก็กินลองไปทำดูสูตรนี้นะโอ้นี่
อืม
นี่อีกอย่างเรามีแก้เลี่ยนคือนี่น้อยทำขายเองนะครับนี่
ค่ะ
มะขาม
มะขามแช่อิ่ม
แช่อิ่มขายกิโลละ100 บาทเองได้ถุงเริ่มเทิม
ค่ะ ค่ะนี่โลหนึ่งเห็นไหม
เพราะต้นมะขามอยู่หน้าบ้านน้องอ้อยนี่
ค่ะต้นน้อยๆขายแบบพอเพียง
<laughs> ก็คือ อ๋อสั่งออนไลน์มาได้กะมันแตกมั้ง
<laughs> ออนไลน์ออนไลน์มาได้ค่ะ
มันจะแตกมันจะไม่เย็นเนาะแต่ว่ามาซื้อที่บ้านนี่มี
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ค่ะ มีค่ะมี
มาซื้อได้นะครับบ้านน้องอ้อยเนี่ยครับคือกิโลร้อยนี่หวานฉ่ำเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนี่นะ คือ แช่เย็นๆนะครับตอนที่อากาศร้อนๆง่วงๆนะกัดทีปุ๊บตื่นเลยครับนี่นะอร่อยมากนี่ มีขายทุกปีครับบ้านน้องอ้อยเขาปลูกมะขามยักษ์นี่ครับขายอร่อยเดี๋ยวมานั่งกินกับน้องอ้อยแป๊บหนึ่งเนาะ ตัวเนี่ยเมื่อกี้คนที่เห็นมะขามนี่มะขามแช่อิ่มคือเขาเอาไปใส่กับน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายแดงพวกนี้นะเชื่อมกว่ามันจะหายเปรี้ยวนะมะขามนี่เปรี้ยวแต่ว่ามันกรอบฮะ
เปรี้ยวมาก
แซ่บหลาย
น้ำลายแตก
ร้ายกว่า
เห็นว่ากินน้ำลายแตก
เมื่อเช้ามันก่อนซื้ออุดหนุนไปกิโลหนึ่งมั้งนะแล้วก็ เมื่อเช้าไปเปิดตู้เย็นหาไม่เจอ ตามหามะขามนี่แหละมะขามกูอยู่ไหนมะขามกูอยู่
เบิดเบิดแล้วเนาะ
ตามหามะขาม ไม่มีไม่รู้ใครเอาไปกิน ค้นตู้เย็นค้นอยากกินอันเนี้ยตื่นมาเมื่อเช้านี่เมื่อคืนอันนั้นหน่อยแล้วก็เลยอยากตามหากินอันเนี้ยไม่มี เมื่อคืนไม่ได้หนักแต่วันเนี้ยไปช่วยช่างทำบ้าน เม็ดมันรีบมันนะเม็ดมันรีบๆอร่อย จิ้นของเคี้ยว <laughs> มันจะจิ้นเม็ดมะขามขำเคี้ยว นะ อร่อย
นั่นอยากกินละหยุดไม่ได้เหมือนกันอันไหนอันก็อร่อย <laughs> อืม
อันอย่างกระดิก อันอย่างกระดิกกินเนาะมะขามกระดิกกินฝากมะขามไว้ก่อนนะ
ครับ
นี่ชิมดูนะ เรามาทำกลิ่นมาพิษหวังไงนอนครับไส้อันนี้เป็นบ้านแม่มันอดีตแม่มันเนี่ย
อืม
เขาฆ่าทุกวันเขาเชือดวัวทุกวันไส้มันเป็นไส้สดไส้ใหม่
อืม
มันจะมีกลิ่นหอมแล้วมันมีขี้เพี้ยอยู่ข้างในนะครับ ไปผสมกับไข่ มันเนาะ
เมื่อวานน้องอ้อยก็ไปถามอยากกินไส้เหมือนกันบะทันค่ะบะทัน
หมดเนาะ
หมด <laughs> ไปเที่ยงแล้วหมด
เมื่อเช้าเนี่ยผม เมื่อเช้าเอาดีวัวไปส่งไง เอาดีวัวไปส่งแม่มันบอกว่า เขามาสั่งเนื้อไว้
อืม
30 โล เนื้อแกง10 โลเนื้อแกง20 โลเนื้อลาด10 โลใส่ถุงเรียบร้อยตอนเช้ามาไอริสตื่นมาไอริสบอกว่าอ๋อเมื่อคืนเขามายกเลิกแล้ว ลืมบอกเมีย
อืมอืม
กองเนื้อกองเต็มเลยนะ
อ๋อ
อร่อย
<laughs> แซ่บ
เอาจิ้มก็ขมๆเนี่ยแซ่บดี กับมีโอกาสก็ลองไปทำกันดูสูตรนี้นะครับ ไม่หวงสูตรแต่อร่อยแน่นอน
อร่อยค่ะอร่อย
ครับ เทคนิคอย่าไปใส่จนเค็มนะอย่าไปใส่ไข่เนี่ยปรุงเยอะกลัวไข่จะจืด เพราะผมเคยทำครั้งแรกแล้วผมใส่ ซีอิ๊วขาวผมใส่ซอสผมใส่รสดีผมใส่แล้วเข้าไปเค็มปีเลยทีนี้ รสชาติจะเสียใส่แบบเมื่อกี้แหละจะพอดีวันนี้พอดีเป๊ะอร่อย
เผื่อกินกับน้ำจิ้มเนาะ
ครับแล้วเอามาเผื่อกินกับน้ำจิ้ม มัน หอม เรากินกับน้ำจิ้มนั้นจะพอดี
อืม
มีผักเยอะๆผักสลัดโหระพาต้นหอมผักชี
ค่อยๆเคี้ยวเนาะ
เคี้ยวไป
ค่อยๆเคี้ยว
ถ้ามีข้าวเหนียวนะ ตอนเช้านะ เน็ตเลยเน็ตเน็ตเลยว่ะ
เน็ตเลย <laughs> เอาเลยเน็ตก็เน็ต
เน็ตกับเน็ตเมืองได้เมืองว่ะ คนเมืองเนาะ
อืมคนเมือง <laughs> อู้จะได้กับปลาแรดเมืองนะ
อู้ไปแล้วก็ปลาแรดไปหาเมืองอยู่เนี่ย <laughs> ครับ
อืม
ก็ วันนี้เปลี่ยนสถานที่ในการมากินข้าวนะครับขอบคุณน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่คกนะครับที่
ค่ะ ขอบคุณ
เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาถ่ายทำคลิปในวันนี้แล้วก็ทำน้ำจิ้มเด็ดๆให้เราได้ชิมกันนะครับก็คลิปหน้า ใกล้จะ700,000 sub แล้วนะน้องอ้อย
อ๋อลุงเด่นใช่ไหมเจะแซมซับอืม
สลองอะไรดีเนาะสลองอะไรดีเนาะนะครับ
ดีใจไปรอก่อน <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นแทน
ครับแล้วก็ฝากติดตามช่องน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่คกด้วยนะครับกดติดตามกด
ค่ะ
subscribe ให้น้องอ้อยด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นคลิปไหนหรือจะไปทำเมนูอะไรต้องรอติดตามคลิปหน้า
ค่ะค่ะ
ตัวเด่นก็อยู่แถวนี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวก่อนได้ข่าวว่าน้องอ้อยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ขับมอเตอร์คอร์สมาก่อน สมัย
นานแล้วตั้งแต่อายุ15 16แล้ว
เรียนน้องอ้อยขับมอเตอร์คอร์สครับ เอาสักคลิปไหม
เอาได้ลองดู
รอติดตาม
<laughs> ลองดูลองดูลองดูค่ะ
รอติดตาม ต้องรอดูน้องอ้อยเนี่ยเขาขับมอเตอร์คอร์สมาก่อน
ไม่สมัยเด็กๆมันห้าวไง <laughs> มันห้าว
เดี๋ยวเราลองไปข้าวด้วยกันสักวันนะเดี๋ยวจะน้องอ้อย
<laughs>
ผมมีมอเตอร์ไซค์2 คันอยู่แล้วเราก็ ขี่เล่นกันนะน้องอ้อยเนาะ
ลอง ค่ะค่ะลองลองลอง
ทำคอนเทนต์ติดตามในช่องลุงเด่นก็น้องอ้อยก็จะตามกันไปยาวๆช่วงนี้อยู่ไม่ได้ไปไหนครับช่วงนี้ก็
ค่ะ
อยู่แถวๆนี้แหละก็ติดตามกันไปยาวๆนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวสูตรนี้ไม่หวงเอาไปทำกินกันได้อร่อยมากนะครับ
อร่อยจริงๆค่ะ
คลิปนี้ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณน้องอ้อยหอยใหญ่เด้อวันนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณลุงเด่นติมาเนี่ยให้กินค่ะวันนี้ค่ะ
ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเอาชิมอีกคนละคำน้องอ้อยนะ
คนละคำคนละคำ
ผมอยากชิมมะขามมะขามก็อร่อยนะอันนี้ก็อร่อยนะไข่เอาไข่นี่
น้องอ้อยขอใหญ่ๆแล้วกัน
จิ้มน้ำจิ้มแจ่วขมๆครับ อร่อยจริงเหรอ
ของน้องอ้อยนี่น้องอ้อยจองแล้วจองแต่เช้า
สุดยอดเอากล้ องมาใกล้ๆนะ
<laughs> จองแต่เช้าแล้วชิ้นเนี่ย
กล้อง
อืม
ไส้ใหญ่
อืม
เล็กๆไม่ ใหญ่ๆมิต้าทำ แซ่บ
อืม
แซ่บเนาะไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ